สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่จะชวนเพื่อนๆมาทำขนมบ้าบิ่นนะคะ สูตรนี้รับรองว่าหอมหวานมันอร่อยค่ะ เรามาดูส่วนผสมและทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะเพื่อนๆ น้ำมะพร้าว น้ำมันมะพร้าว เกลือ แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลนะคะ ส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ สามารถทำตามได้เลยจ้า มามามา มาลงมือทำไปพร้อมๆกันจ้า เรามาผสมตัวขนมกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนี่ก็ใส่แป้งลงไปนะคะเพื่อนๆ น้ำตาล แล้วก็เกลือจ้า แล้วก็จะผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทยอยน้ำใส่น้ำมะพร้าวลงไป ส่วนใครไม่มีน้ำมะพร้าวสามารถใช้น้ำเปล่าได้นะคะเพื่อนๆ ทยอยใส่ลงไปก่อน แล้วก็ผสมไปเรื่อยๆนะคะ ทยอยผสมไปเรื่อยๆค่ะ ต้องคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ จะได้รสชาติที่แบบว่าอร่อยเนาะ เดี๋ยวขอคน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 ให้เข้ากันเลยจ้า พอได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่คนเข้ากันแล้วเนาะ ไหลประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่มะพร้าวลงไปคนเลยค่ะ คนในส่วนผสมเลยนะจ๊ะ เราจะใส่ แป้งน้อยกว่าตัวมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ เราใส่แป้งแค่แค่เขาเกาะตัวมะพร้าวเนาะ เวลาไปทำจะได้แบบว่า มันออกมันๆมะพร้าว แล้วก็หวานน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่ารสชาติที่ หวานมันอร่อยอะค่ะ พอเข้ากันแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ไปทำขนมบ้าบิ่นกันต่อเลยจ้า เดี๋ยวเจนนี่ซูมให้ดูนะคะว่าประมาณไหนเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เนาะ เราก็ไปทำขนมต่อกันเลยจ้า ส่วนน้ำมันมะพร้าวตรงนี้เราจะใช้ไปทากระทะค่ะมาจ้าไปทำพร้อมๆกันเลย เราจะตั้งกระทะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะเราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะเพื่อนๆพอกระทะเริ่มร้อนเจนนี่ก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวทาค่ะทากระทะทาให้ทั่วกระทะค่ะทาบางๆค่ะให้ทั่วกระทะนะคะ แล้วเราก็จะทำการหยอดตัวขนมลงไปจ้า เพื่อนๆสามารถหยอดชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เจนนี่ก็จะทำชิ้นประมาณนี้เนาะ หรือเพื่อนๆสามารถเทลงไปทีเดียวเลยก็ได้นะคะให้ทั่วกระทะอย่างเงี้ย แล้วค่อยมาตัดเป็นชิ้นๆเอาเนาะ ทำขนมบ้าบิ่นต้องใจเย็นๆถ้าใช้ไฟแรง เขาจะไหม้นะคะเพื่อนๆมันจะสีไม่สวยนะเขาจะสีไม่สวยเขาจะไหม้ไหม้ก่อนสุกอะค่ะ ต้องใจเย็นๆเท่านั้น หยอดลงไปก็เกลี่ยๆหน่อย ให้เป็นชิ้น สวยๆนะคะ เราก็ทำการย่างบนกระทะแบบใจเย็นๆไปเลยค่ะ เราต้องค่อยๆเช็คนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะไหม้ข้างล่างเนาะค่อยๆเช็คจ้า ทำขนมไทยต้องใจเย็นๆ <laughs> รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเนาะขนมบ้าบิ่นนี่จะเป็นขนมที่ เจนนี่ ได้ทำเป็นขนมแรกๆเลยที่ที่มาอยู่ในประเทศเดนมาร์กเป็นขนมที่ทำง่ายเจนนี่ว่านะ พอนึกถึงขนมไทย เจนนี่ก็จะนึกถึงขนมขนมบ้าบิ่นเลยค่ะตอนที่มาอยู่เดนมาร์กไปไอ้ทีแรกเนาะเพราะว่ามันหาอุปกรณ์ไม่เยอะอะค่ะมีแค่แป้ง น้ำเปล่าหรือน้ำมะพร้าว แล้วก็มะพร้าวขูดเกลือแค่นี้เราก็สามารถทำขนมบ้าบิ่นได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเจนนี่จะถ่ายให้ดูอีกทีตอนที่เจนนี่พลิกกลับด้านนะคะ ว่าสีเขาประมาณไหนเนาะถึงจะพอดีเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็คขนมกันเลยค่ะเพื่อนๆเจนนี่ว่า สีเขาได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเช็คดูข้างล่างนะคะ โอ้ยได้แล้ว เดี๋ยวเจนนี่ก็กลับด้านเลยค่ะ ปุ๊บ ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมมากยั่วยวนมากเลย นี่นะคะเพื่อนๆสีประมาณนี้เนาะ นี่จ้า พลิกกลับด้านแล้วเจนนี่ก็จะกด กดหน่อยๆนะคะเพื่อนๆให้หน้าเขาโดนกระทะนะคะ ให้เขาแบนๆออกด้วย นี่ เราจะย่าง ทั้งสองฝั่งให้ให้สีสวยๆเหมือนกันอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็กดกดพยายามกดลงเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเจนนี่จะให้ดูอีกทีตอนข้างล่างเขาสุกนะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะพลิกกลับด้านให้ดูก่อนที่เจนนี่จะตักขึ้นพักไว้นะคะเพื่อนๆนี่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ประมาณนี้เนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเอาไว้นานกว่านี้เขาจะไหม้นะคะประมาณนี้สีประมาณนี้เนาะ กำลังพอดีเลยแบบนี้ นี่จ้า เจนนี่ตักขึ้นพักไว้เลย เดี๋ยวเจนนี่จะขอหยอดขนมให้เสร็จให้หมดแล้วเพื่อนๆเข้ามาดูกันตอนที่เจนนี่ตักเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะพาเพื่อนๆมาดูหน้าตาของขนมบ้าบิ่นที่เจนนี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จ้าเป็นไงเพื่อนๆหน้าตาน่าทานไหมเอ่ย เจนนี่ไม่ทำชิ้นหนามากเนาะ เพื่อที่จะให้เขาสุกเร็ว แต่ว่าขนาด เพื่อนๆก็สามารถ เลือกเองเลยตามชอบนะว่าชอบขนาดแบบไหนอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวเจนนี่จะทิ้งสูตรไว้ข้าง ล่างคลิปนะเผื่อใครอยากทำตามเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เจนนี่ด้วยนะคะ เจนนี่ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของเจนนี่เนาะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเจนนี่ได้นะเจนนี่ขอตัวไปทานขนมก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย